ทุกคน เงินหายไปแล้ว เหลือ0 บาทแล้วค่ะ โอนเงินให้เร็วมาก เครดิตเข้าเร็วมาก เอาละค่ะทุกคนค่ะ จะบอกว่าหวยออกแล้วค่ะ คือเงินเข้าเร็วมากทุกคนเว็บนี้ จะบอกว่าฉันถูกหวยนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูว่ารายการโพยฉันซื้อเลขอะไรไปบ้าง เข้าไปดูที่รายการโพยนะคะ ผลหวยที่ออกจ้าวันที่ 30 เดือน 12 2563 จ้าทุกคน ฉันก็ซื้อไปหลายตัวแล้วนะ แต่ว่าฉันจะจิ้มอันที่ฉันถูกนี่คือ 2 ตัว แต่ถูกไม่เยอะหรอก แต่ว่าถูก 50 บาท และตอนแรกที่เข้ามาซื้อนะ งงมากคือจ่าย 90 ไม่อั้นนะทุกคน ไม่อั้นตอนแรกคิดว่าอั้น เพราะว่าปกติเนี่ยซื้อหลายเว็บอั้นทุกเว็บค่ะ ไม่มีเว็บไหนจ่ายเต็มเลยค่ะ แต่ว่าเว็บนี้ ต้องให้นะ 4,500 เต็มๆค่ะ เดี๋ยวจะไปดูกันว่าจะถอนได้ไหม บางเว็บนะ ถอนไม่ได้ เพราะว่าติดแบบเหมือนมีขั้นต่ำอะไรก็ไม่รู้สักอย่างนะคะทุกคน แล้วก็เว็บเนี้ยโอนเงินให้เร็วมาก เครดิตเข้าเร็วมาก เพราะว่าปกติพอหวยออกเนี่ย บางเว็บอะคือรอนานมากอะรอจนแบบดึกอะมาค่ะทุกคน เข้ามาที่ถอนแล้วนะคะ ระบุจำนวนเงินค่ะ จะถอนหมดเลย 4,500 บาทถ้วน แจ้งถอน ถอนเสร็จเรียบร้อยรอเจ้าหน้าที่ตรวจสอบนะคะทุกคน ปกติแล้วอะเวลาฝากเงินหรือว่าถอนเงินใช่ไหมบางเว็บเนี่ยรอนานมาก เว็บเนี้ยเพิ่งเคยได้ลองเล่นไม่กี่ครั้ง เวลาฝากเนี่ยเขาปรับเครดิตให้เราเร็วมากเลยนะทุกคน อันนี้จะเป็นหน้ารายการถอนนะคะ เขาจะบอกรายละเอียดอย่างครบถ้วน รอตรวจสอบสักครู่หนึ่ง เวลาเล่นนะคะ เราก็ต้องเย็นๆใช่ไหมคะทุกคน เมื่อกี้เนี้ยระหว่างรอซื้อใช่ไหมระหว่างรอเลขออก ก็ไปเล่นสล็อตมา ก็แบบว่าเพลินๆดีนะ เขาก็มีอยู่หลายเกมนะ แต่ว่าไม่แน่ใจว่ามีเกมอะไรบ้าง ต้องลองเข้าไปดูนะคะทุกคน แต่เกมเนี้ยเกมแรกเนี่ยค่ะอีตัวอีมังกรน้อยเนี่ย จะบอกว่าแตกดีมาก วันก่อนเล่นมา จิ้มจิ้มไป เอ้าแตกเฉยงง เกมเขาเยอะอยู่นะคะ เว็บใหม่อะใครไม่ลองเล่นก็ไปลองดูแล้วกันนะ ระบบเขาก็ดีกว่าหลายๆเว็บนะอุ๊ทุกคน เงินหายไปแล้ว เหลือ0 บาทแล้วค่ะ แสดงว่าเครดิตของเราเนี่ยถูกถอนออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูกันว่า เงินจะโอนเข้าบัญชีของดิฉันจริงไหมนะคะทุกคนค่ะ มาแล้วจ้ะ นี่จ้ะ 4,500 บาทถ้วน เข้าเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน เร็วมาก จะบอกว่าเร็วจริง เพราะว่าปกติเว็บอื่นเนี่ย ฉันรอประมาณแบบก็คือว่าหลับหลับเลย เว็บนี้ก็คือเร็วสุด ต้องให้นะ ระบบอะไรก็ดีอยู่ทุกคน เครดิตถอนออกไปเรียบร้อย เงินเข้าเรียบร้อย รวดเร็วทันใจ ชื่อเว็บ tokbet168 นะทุกคน เอาเป็นว่าฝากด้วยแล้วกันนะคะทุกคนค่ะ ระบบเขาดีจริงค่ะ ถอนรวดเร็วทันใจ เร็วว่าไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ